วันนี้นะครับอยู่กันที่ กัซซัน ขุนตานนะครับผม หลุมนี้นะครับเป็นหลุมเก้านะครับผมหลุมพาสามเขาเรียกว่าหลุมปิดท้ายเลยนะครับพอดีเมื่อกี้ปิดกองมาแล้วแหละแต่พอดีเห็นแสงมันสวยมากเลยอยาก อยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่าที่นี่ ทั้งเช้าและเย็นบรรยากาศดีและสวยมากขนาดไหนนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาเล่นกันว่าเราจะเล่นในหมุด หลังกับหมุดขาว ว่ามีมุมมองต่างกันยังไงวิธีการมองต่างกันยังไงนะครับอย่างหมุดน้ำเงินนะครับ จะเป็นหมุดที่เรามองออกไปตรงๆเนี่ยจะมีการตีเนี่ยผ่านน้ำผ่านทรายเยอะมากกว่าหมุดขาว หมุดนี้นะครับระยะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดหลาถึงธงนะครับ มุมที่เห็นกรีนจะเป็นมุมทะแยงเข้าทำให้การตีเข้ากรีนหรือเข้าธงเนี่ยเป็นมุมที่ยากกว่าเขาถึงบอกว่าแท่นโปร กับแท่น amateur หรือแท่นขาวนะครับมีมุมมองที่ต่างกันและระยะที่ต่างกันทำให้นักกอล์ฟเนี่ย มีความ challenge ตัวเองที่ต่างกันไปนะครับเพื่อวันไหนนะครับทางสนามเขาจัดแข่งนะครับแล้วเอาหมุดเนี่ยมาปักด้านหลังนะครับ ผมจะมีจะลองสอนวิธีมุมคิดว่าการตีเข้ากรีนเนี่ย จุดไหนเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดนะครับไปลองดูกันนะครับ ระยะนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดหลาเป็นระยะที่อยู่ในระยะที่เขาเรียกว่าค่อนข้างไกลอยู่ การตีที่ดีที่สุดคือ หนีอุปสรรคทั้งหมดคือเอาลูกเนี่ยไปอยู่กลางกรีนให้ได้ อย่างมุมนี้นะครับเห็นทรายด้านหลังไหมครับเป็นรูปเป็นรูปใบไม้เลยนะครับสวยมากให้เล็งไปจุดนั้นเลยเพราะว่า เป็นจุดที่กลางกรีนที่สุดจะพาดซ้ายหรือพาดขวาก็ไม่มีไม่มีโอกาสตกน้ำแล้วก็มีเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยที่สุดครับ ไปเล่นกันครับ กลางกรีนเล็งตรงใบไม้ครับเอากลางๆไว้ก่อน safe safe อ่า รู้สึกลูกนี้จะไปดีหน่อย อึ๊บ ผมเล็งขวา safe หน่อยแต่ผมเป็นคนตี draw ก็จะเข้าทางนิดนึงสำหรับลูกนี้นะครับเดี๋ยวไปดูหมุดขาวครับมุมมองจะเป็นยังไงไปลองดูครับ สำหรับหมุดขาวนะครับ เป็นมุมที่เห็นกรีนกว้างมากเลยในมุมที่เป็นมุมทะแยงนะครับทำให้เราเนี่ยเห็นเนื้อกรีนได้มากกว่าหมุดด้านหลังนะครับ มุมมองการตีก็ง่ายกว่า ระยะก็สั้นกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หลุมนี้ห้ามตกน้ำก็คือต้องหนีอุปสรรค ยังไงผมแนะนำแผนเดิมครับ เล็งไปทางขวาหรือเล็งกลางกรีนเพื่อให้ตัวเองเนี่ยหนีจากอุปสรรค เหตุถ้าเราเกิดตกน้ำซ้ายเนี่ยผมบอกเลยว่า มีโอกาสเสียแต้มสูงมากแล้วก็มีโอกาสที่ถูกเพื่อนรับประทานสูงมากครับ สำหรับผมที่มองว่าเป็นหลุมสุดท้ายนะครับการตีจี้ธงเนี่ย อาจจะทำให้เราเสียคะแนนได้ง่ายมากกว่านะครับ ยังไงหลุมสุดท้ายเปิดโอกาสตัวเองให้พัตเบอร์ดี้ เปิดเปิดโอกาสตัวเองให้ได้เล่นในหลุมสุดท้ายเพื่อเป็นหลุมเทอร์โบ ยังไงอยากให้ลอง เล็งไปทางขวาและตีไปจุดที่ปลอดภัยที่สุดครับ ไป ลูกออกไปตามแผนครับ กฎข้อแรกครับ เอาลูกไปอยู่บนกรีนและเอาตัวเอง ออกจากอุปสรรคหรือว่าจุดที่เสียแต้มให้มากที่สุดครับยังไงไปลองใช้กันดูนะครับ